วันนี้เราก็มาก่อนผมจะลืมนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่18 กุมภาพันธ์65ก็มาให้ดู ผักสลัดที่ Red Radish ที่ทดลองไว้ปลูกไว้นะครับ มันก็ทดลองปลูกไว้แล้วมันก็ได้ผักงามๆมา แล้วก็มีรุ่นหลังที่มาปลูกมาอีกเรื่อยๆ ก็คือว่ารู้แล้วว่า อะไรที่วิธีไหนที่มันพอจะได้ผลมากผลน้อย แต่ว่าก็ยังมีผลยังมีปัญหาเรื่อง หนอนและแมลงกัดกินนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้เคมีไงเราใช้เป็น สารธรรมชาติอินทรีย์ก็ ไม่ได้ซีเรียสมาก ต้นไม่ได้โตมาก ไม่ได้อะไรมากก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเอาให้มันพอมีเขาเรียกอะไรนะ ปลอดภัยกับเราอะเพราะผมไม่ยอมตัวผมเองผมกล้ากิน ผมก็จะไม่ยอมใช้สารเคมีใดๆแน่นอน นะครับ
หยิบกล้องเลย
ก็อันนี้ก็ให้ดูว่าเนี่ย Red Radish มันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมันไม่โฟกมันเอาโฟกัสอยู่ โอเค มันก็จะมีตำหนิอะไรบ้างตามภาษาไออินทรีย์อะครับ มันก็ไม่กริบมาก ไม่สวยมากเหมือนเคมีหรอกเพราะเราไม่ใช้ไง คุณจะกินเคมีเข้าไปทุกวันหรือใช่ไหมครับ ผมก็ไม่ได้อยากเป็นมะเร็งนะครับ ผมก็ต้องอินทรีย์นี่แหละ ผักสลัดเรานะครับ ก็มีตำหนิบ้างมีดำๆเห็นไหมมันก็มีอะไรบ้างตามภาษาก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเรากินเองด้วยไง อันนี้ก็ต้นใหญ่หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวแต่ของผมอะผมจะเริ่มทำจริงๆ หนักๆเนี่ยก็คือ Green Oak กับ Red Oak แหละ อย่างอื่นก็ค่อยๆ ตามมาเป็นของแถมก็แล้วกัน แต่ตอนนี้อยากให้สั่งจอง Green Oak กับ Red Oak ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า เราปลูก ได้ชำนาญกว่าอันอื่นหน่อยมันเอาโฟกัสนะปลูกได้ชำนาญอื่นชำนาญกว่าอันอื่นหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยววิธีจัดส่งก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงอันนี้ก็จะมี นะครับอันนี้ก็ red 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 ก็มันอร่อยแหละ กินกับอะไรก็อร่อย แล้วก็ผมรู้วิธีการส่งแล้วแหละว่าเรา อาจจะห่อให้มันดีๆ แล้วก็อาจจะตัดต้นแล้วก็ใส่ เหมือนกับใส่กล้วยไม้ปะใส่หลอดน้ำเดี๋ยวหาวิธีส่งที่มันดีๆ จะได้กินฉ่ำๆหรือจะส่งทั้งต้นไปเลยก็ได้นะ ส่งทั้งต้นแล้วเพื่อนๆก็เอาไปเด็ดกินทีละ ใบสองใบสามใบสามชุด สมมติว่าส่งไปสามชุดสามต้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เด็ดกินอย่างเงี้ยเด็ดกินอย่างเงี้ยสมมติว่าเด็ดกินอย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ยก็เด็ดกินต้นละใบสองใบมันก็จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์ไงคุณก็ไม่ต้องไปดิ้นรนหาอะไรเยอะนะครับ โอเคขอบคุณครับ
ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง